คนเราชะตาชีวิตมีกรรมผูกพันกันมา คนมาเป็นลูกเป็นหลานเป็นสามีภรรยาบุตรธิดาก็ตาม ทุกอย่างมันล้วนมีเหตุ ฉะนั้นกรรมมันก็เป็นทายาทเผ่าพันธุ์โยมก็จึงต้องมาดูแล ลูกหลานจะลำบากยังไงก็ตามก็ต้องมาดูแล นะ แล้วก็ลูกเขาเองก็ต้องลำบากไปทำงานก่อสร้างวันละสามร้อยถึงสามร้อยห้าสิบ นะครึ่งวิก วิกก็มาเบิกส่งมาที่นี่ห้าร้อยวิกละห้าร้อยและเขาเองต้องใช้จ่าย และโยมเขาก็ต้องมีภาระเรื่องค่าเช่าบ้านด้วย ก็ ว่าไปตามเหตุ ฉะนั้น บุญกรรมนำแต่งโยมไม่เชื่อก็สุดแล้วแต่โยมถ้าเชื่อก็จะเป็นบุญของโยมอย่างน้อยเราก็ไม่ประมาทในกรรมที่จะทำความดีเรียกการสั่งสมบารมีอย่างน้อยโยมเขาจะรู้แล้วว่าให้กำหนดสติพุทโธ ต่อไปให้พุทโธไปเรื่อยๆนะค่อยๆท่องอยู่ในใจนะ นอนก่อนนอนก็พุทโธ พุทโธ ระลึกถึงพระเจ้าผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานนะให้มีพุทธานุสติ อย่างน้อยจิตที่ไม่มีสมาธิก็เป็นสมาธิอ้าวสมควร